สวัสดีค่ะ topsib อากาศร้อนๆอย่างนี้หลายคนคงอยากไปพักผ่อนตากอากาศรับลมเย็นๆที่ไหนสักแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือชายหาดสวยๆ น้ำทะเลใสๆ แต่อย่างที่รู้ว่าโชคลาภไม่เข้าใครออกใคร บางคนแค่เดินเล่นๆดันเจอสิ่งของมีค่าเข้าจริงๆซะได้ ไปดูกันเลยดีกว่าว่า คนดวงดีเขาเจออะไรเด็ดๆกันบ้าง ซากเครื่องบินรบ ใครจะไปคิดแล้วว่าชายหาดสวยๆ จะมีเครื่องบินลำใหญ่ฝังอยู่ใต้ทราย ซึ่งจะว่าไปแล้วนี่ก็ไม่ใช่ทัศนียภาพที่เข้ากันเท่าไหร่ แต่รู้ไหมว่าตรงนี้ถูกคุ้มครอง ไว้เป็นอนุสรณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเลยนะ อีกอย่างเจ้านกยักษ์ที่เห็นเนี่ยของจริงล้านเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝัน และโดนสอยร่วงลงมาในปี 1942 จึงลงมานอนอาบน้ำเล่น และฝังอยู่ตรงนี้ตั้งแต่นั้นมา ส่วนนักบินได้ข่าวว่าปลอดภัยดี แต่เขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในหลายเดือนต่อมา ส่วนซากเครื่องบินนั้นไม่ได้ล่องหนไปแต่อย่างใด ยังคงถูกฝังอยู่ในน้ำทะเลลึกประมาณ 2 เมตร ที่ฮาเลชทางตอนเหนือของเวลส์ สามารถมองเห็นซากนี้ได้เมื่อสภาพของหาดทรายเอื้ออำนวย โดยไม่มีโครงการจะกู้ซากแต่อย่างใด จะว่าไปแล้วปล่อยไว้ให้ผุบผุบโผล่โผล่สร้างสีสันให้หาดทรายแบบนี้ก็น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ เหรียญทองสเปน กรณีนี้อาจไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นเกมตามล่าสมบัติซะมากกว่า เมื่อทางบริษัทของหนุ่มเบรนบิสเบน ได้ลิขสิทธิ์ในการกู้ซากเรือสเปน ที่อับปางลงไปแล้ว 300 ปี นอกชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในฟลอริดา เมื่อพวกเขาลงไปสำรวจด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ ถึงกับประหลาดใจกันสุดขีด เนื่องจากในนั้นมีขุมทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นเหรียญทองจำนวน 350 เหรียญ โดยในบรรดานี้มีแบบพิเศษ 9 เหรียญ ซึ่งสร้างให้แก่กษัตริย์สเปนโดยเฉพาะ จึงมีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ 9 ล้านบาท โดยรวมทั้งหมดแล้วมีมูลค่าประมาณ 135 ล้านบาทเลย ส่วนที่มาที่ไปของซากเรือนี้ เดิมทีเป็นเรือบรรทุกสมบัติที่ออกเดินทางจากคิวบาในวันที่ 24 กรกฎาคม 1715 เพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังสเปน แต่ระหว่างทางได้พบกับพายุรุนแรง เรือจึงอับปางลงวันที่ 31 กรกฎาคม ในปีเดียวกัน ทำให้ข้าวของเครื่องใช้และสมบัติต่างๆ กระจัดกระจายหายไป โชคดีที่กลุ่มของบิสเบนมาเจอเข้า จึงทำให้สมบัติเหล่านี้ได้ขึ้นมาอวดโฉมกันอีกครั้งหนึ่ง ไข่มุกหลากสี คุณสาวๆที่ชื่นชอบเครื่องประดับ ต้องเก็บเงินกันหลายเดือน จึงจะจับจองเป็นเจ้าของได้ แต่สำหรับคนบางคน โชคดีอย่างไม่น่าเชื่อ แค่เดินไปหาหอยที่ชายหาดเฉยๆเท่านั้น กลับได้หอยมุกหลากสีสัน ติดไม้ติดมือมาซะด้วย ถึงจะแค่เจอและหยิบมา แต่กลับเป็นของจริง 100% ถ้าไม่เชื่อ งั้นแกะออกมาจากหอยกันให้ดูชัดๆเลยค่ะ เห็นไหม มีมุกหลากสีลายเม็ดที่ตกตะลึงกันเลย จะว่าไปเรื่องแบบนี้ นอกจากจะต้องอาศัยแต้มบุญของแต่ละคนแล้ว ยังต้องมีสมาชิกในการเลือกหอยด้วย เพราะคนที่เขาดูเป็นก็จะสามารถรู้ได้ว่า หอยชนิดไหนที่จะมีมุกอยู่ข้างใน ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะอยากให้มากแค่ไหน หากนึกถึงชีวิตของสัตว์ทะเลแล้ว อย่าหยิบพวกมันขึ้นมาจะดีกว่านะคะ เงินสด เวลาเราจะเก็บเงินซื้ออะไรสักอย่าง วิธียอดฮิตเลยก็คือ การหยอดกระปุกทีละนิดหน่อย แต่ไม่ใช่สำหรับหนุ่มบิลลี่รีดคนนี้ที่พกดวงกันมาอย่างดี แค่ไปเดินเล่นที่ชายหาดในฟลอริดาเท่านั้น เขาก็ได้เงินสดมูลค่ากว่า 45,000 บาทแล้ว ว้าว เขามีเทคนิคดีๆอะไรกันนะ ถึงได้เก็บเงินได้เร็วขนาดนี้ บิลลี่เล่าว่าขณะกำลังเดินเล่นอยู่นั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงินฝังอยู่ในทรายครึ่งหนึ่ง ตอนแรกนึกว่ามันคงเป็นใบเสร็จเรียกเก็บเงิน หรือไม่คงมีใครมาเล่นตลก ประมาณว่าอาจจะมีเอ็นสายผูกติดไว้กับเงิน และมีคนดึงไปเรื่อยๆก็ได้ แต่พอเข้าไปดู พบว่ามันเป็นเงินจริงๆ ไม่ใช่แบงก์กาโมอย่างที่เข้าใจ จึงเก็บขึ้นมา แต่ด้วยความที่เป็นเงินสดจะนำไปใช้เลยคงไม่ดีเท่าไหร่ จึงตัดสินใจแจ้งตำรวจเพื่อหาเจ้าของตัวจริง คนดีสีฟลอริดาแบบนี้ปรบมือให้รัวๆไปเลยค่ะ โครงกระดูกลึกลับ บางทีการเดินบนชายหาดอาจจะไม่โรแมนติกอีกต่อไป ถ้าตรงหน้าของคุณเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ ที่ดูยังไงก็ดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร และไม่รู้ว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หาดอาเบอร์ดีนในสกอตแลนด์ หลังจากพายุใหญ่โหมกระหน่ำกลับมีกระดูกลึกลับปรากฏขึ้นเฉยเลย แม้จะดูน่ากลัว แต่ก็ยังมีคนสนใจมาเซลฟี่เอาไปลงสื่อโซเชียล บรรดาชาวเน็ตต่างวิจารณ์กันไปต่างๆนานา บางก็ว่าเป็นซากสัตว์ทะเลขนาดใหญ่อย่างวาฬหรือฉลาม ส่วนนักวิทยาศาสตร์ยังคงเงียบกริบ เนื่องจากไม่สามารถหาข้อสรุปใดๆได้ อีกอย่างซากนี้ถูกย่อยสลายไปมากแล้ว จนดูไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ และไม่มีใครสนใจจะนำไปวิจัยเพิ่มเติมอีก จะว่าไปแล้วการปล่อยให้ผู้คนจินตนาการไปก็สนุกดีเหมือนกันนะ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามันคือตัวอะไร บอกเราในคอมเมนต์หน่อยสิคะ หินประหลาด หากคุณมีพี่น้องหลายคน บางทีการไปสูดอากาศที่ชายหาดบ้างก็ทำให้เจออะไรดีๆได้ เหมือนกับพี่น้องสองสาวจากนิวเจอร์ซีย์คู่นี้ ที่ไปสะดุดเข้ากับหลุมใหญ่ขนาด 1.5 เมตร คล้ายปล่องภูเขาไฟในทราย ตรงกลางมีหินสีดำอยู่ก้อนหนึ่ง และมีกลิ่นไหม้ ซึ่งในขณะนั้นไม่ว่าใครก็ต้องแปลกใจ และรีบโพสต์ลงเฟซบุ๊กตามธรรมเนียมสิคะ แน่นอนว่าหลังจากให้ชาวโซเชียลรับรู้ ก็มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย แต่ส่วนใหญ่ลงความคิดเห็นว่ามันอาจจะเป็นก้อนอุกกาบาตก็ได้ ทำให้สองสาวรีบนำก้อนหินดังกล่าวส่งไปตรวจสอบให้รู้แล้วรู้รอดกันไป จะได้ไม่ต้องเดาให้เมื่อยตุ่ม ผลสรุปออกมาแล้วว่ามันเป็นแค่ถ่านหินเท่านั้น ไม่ใช่ของขวัญจากนอกโลกตามที่เข้าใจกัน ยังไงก็ตาม เรื่องราวของถ่านหินก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงของสองสาวอยู่ดี พวกเธอบอกว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่าง อย่างน้อยก็ทำให้ชีวิตของพวกเธอมีสีสันขึ้นอีกเป็นกอง ทองคำก้อน นี่คงเป็นสิ่งแรกที่ใครๆก็อยากเจอด้วยกันทั้งนั้น เพราะราคาทองมีแต่พุ่งทะยานตลอดเวลา แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีแต้มบุญดี เจอทองคำก้อนแบบคุณพ่อลูกสองและน้องหมาอีกหนึ่งตัวนี้บ้าง เรื่องราวที่น่าอิจฉานี้เกิดขึ้นที่ชายหาดเบนดิโกในวิกตอเรีย เมื่อครอบครัวนี้พากันไปเดินเล่นที่ชายหาดตามปกติ จู่ๆลูกสาวของเขาก็เผลอเตะก้อนอะไรสักอย่างสีทอง ซึ่งตอนนั้นเขาคาดว่าอาจจะเป็นทองคำก็ได้ จึงนำไปชั่งน้ำหนักที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ และพบว่าเจ้านี่มีน้ำหนักราวๆ 624 กรัม จากนั้นเพื่อความชัวร์เขาจึงนำไปผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกที และพบว่าเป็นทองคำแท้ตีราคาออกมาได้ประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งทางครอบครัวผู้โชคดีก็ไม่รอช้าเตรียมนำไปขายแลกเงินเป็นค่าขนมต่อ และคิดว่าน่าจะกลับไปสำรวจที่ชายหาดนั้นอีกที เพื่อจะเจอแจ็คพอตอีกสักก้อนสองก้อน ว่าแล้วก็ขอออกไปสูดอากาศบ้างนะ อาจจะได้ของแถมมาบ้างยังไงล่ะ กระดูกต้นขาไดโนเสาร์ เรียกได้ว่าบังเอิญซะจริงๆ กับทีมนักวิจัยเหล่านี้ที่ตั้งใจจะไปหาฟอสซิลของสัตว์ทะเล เลยลงไปลุยกันที่หมู่เกาะซานฮวนในวอชิงตัน เพื่อหวังจะได้หลักฐานชิ้นสำคัญติดมือมาบ้าง แต่พอไปถึงแทนที่จะเจอฟอสซิลอย่างที่ตั้งใจ กลับพบกระดูกฟอสซิลขนาดใหญ่ฝังอยู่ในหินทะเล จากงานกุ้งหอยปูปลากลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะงานนี้ถึงกับต้องนำซากออกมาจากหินเพื่อพิสูจน์กันเลย จนในที่สุดก็สามารถนำกระดูกความยาว 42 เซนติเมตร และอีกชิ้นยาว 1.2 เมตร ออกมาได้สำเร็จ เมื่อทำการพิสูจน์พบว่ามันอาจเป็นกระดูกต้นขาของโทโรพอดญาติของทีเร็ก และเป็นบรรพบุรุษของนกในปัจจุบันด้วย โดยชิ้นที่พบอาจมีอายุถึง 80 ล้านปี ถือเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่พบในวอชิงตันอีกด้วย โอ้โห อย่างนี้ไม่เรียกว่าแจ็คพอต ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะ ซากเรืออับปาง เพราะทะเลมีอะไรให้เราพิสูจน์อยู่เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เนื่องจากมีการพบซากเรือบนหาดเพนซานทางตอนเหนือของเวลส์เข้าแล้วนะสิ ซึ่งถ้าเป็นแค่เรือหางยาวก็คงไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่ แต่เจ้านี่ไม่ธรรมดา เนื่องจากเป็นซากเรือที่อับปางลงเมื่อ 150 ปีก่อน โดยมีความยาวถึง 13 เมตร เดิมทีเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นในเมืองเชสเตอร์ในปี 1817 ส่วนจุดหมายปลายทางยังคงเป็นปริศนาอยู่ ระหว่างทางกลับโดนพายุซัดกระหน่ำและซัดเข้าชายฝั่ง จนกระทั่งเรือจมหายไป ก่อนจะถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นอยู่บริเวณดังกล่าว ยังไงก็แล้วแต่การค้นพบครั้งนี้นำไปสู่การค้นหาวิธีป้องกันภัยอันตราย จากการเดินเรือในวันที่ต้องเจอพายุได้ รวมไปถึงการเอาตัวรอดหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆ โชคดีที่ลูกเรือลำนี้รอดมาได้ทั้งหมด จึงโล่งใจกันไปเปราะหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัย ถ้ามีพายุก็อย่าเพิ่งออกเดินทางจะดีกว่านะ กระดูกแมมมอธชายคนหนึ่งกำลังเดินเล่นที่ชายหาดล็อกเรอันที่สกอตแลนด์อยู่ดีๆ ก่อนจะสะดุดเข้ากับกระดูกชิ้นโต ซึ่งเขาไม่ได้คิดจะเก็บไปฝากเจ้าตูบที่บ้านหรอกนะ แต่ส่งไปตรวจและวิเคราะห์อย่างละเอียด จนได้ข้อสันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นกระดูกส่วนโคนขาของช้างแมมมอธซึ่งอาจจะเคยมีชีวิตอยู่เมื่อราวๆ 14,000 ถึง 100,000 ปีก่อน นับว่าเป็นครั้งแรกที่พบกระดูกของพวกมันในสกอตแลนด์ เพราะก่อนหน้านี้ได้พบแค่ซากเล็กๆ และงาของมันเท่านั้น เนื่องจากแมมมอธเป็นสัตว์ที่เดินทางไปทั่วทั้งอเมริกาเหนือ และยุโรปตะวันตก ซากดึกดำบรรพ์ของมันจึงพบเห็นกระจายไปทั่วบริเวณนี้ แล้วแต่ว่าจะไปเจออยู่แถวไหนมากน้อยกว่ากัน เรื่องอย่างนี้คงต้องอาศัยดวงล้วนๆ ก็นับว่าโชคดีนะเนี่ย ที่พี่เขาเจอกระดูกท่อนนี้ และไม่เก็บกลับบ้านไปซะก่อน ไม่งั้นเราคงไม่ได้รู้ความลับและคุณค่าของมันแน่นอน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ